เธอบอกว่าเราเข้ากันไม่ได้ เคฉันพอเข้าใจ เธออยากจะเริ่มต้นใหม่กับใครที่เธอพอเข้าใจ ขอโทษที่ไม่เป็นฉัน เกินกว่าจะให้อภัย ถ้าหากว่าเธอเลือกแล้ว ฉันคงต้องปล่อยเธอไป นึกถึงภาพวันเก่าที่เราเคยจับมือกัน มันเป็นแค่ภาพความฝันที่ผ่านเป็นคืนเป็นวัน แค่อยากจะกอดเธอไว้ ให้มันนานแสนนาน แต่ฉันคงกอดเธอแน่นไป เธอเลยหายตลอดกาลฉันก้มตัวคุกเข่าขอให้เธออยู่ถึงแม้ว่าฉันจะรู้คำตอบอยู่แล้วว่าเธอไม่อยู่ ฉันก็คงต้องไปอยู่แล้ว เพราะมันไม่น่าดูถ้าฉันได้รู้ว่ากอดเป็นครั้งสุดท้ายจะกอดเธอให้อุ่น Oh shit I think of you agian ฉันกลับมาบ้านพร้อมก้มหัวลงตัวนอนเตียง ฉันทำอะไรไม่ได้จากส่องไอจีเธอเอง แค่อยากจะถามเธออีกสักครั้งให้ฉันได้หลอกตัวเอง แค่อยากจะรู้บางสิ่ง เธอรักฉันจริงหรือเปล่า แค่อยากจะรู้บางอย่างว่าเธอยังรักฉันเปล่า ในตอนที่เธอเดินผ่านร้านประจำวันเก่า เธอยังคิดถึงตัวฉันเหมือนฉันคิดถึงหรือเปล่า แค่อยากจะรู้บางสิ่ง เธอรักฉันจริงหรือเปล่า แค่อยากจะรู้บางอย่างว่าเธอยังรักฉันเปล่า ในตอนที่เรากอดกัน เธอจำมันได้หรือเปล่า ฉันก็ยังคิดถึงเธอไม่รู้เธอคิดหรือเปล่า
Go take a shower. I wanna hug you so bad. แค่อยากจะรู้ว่าเธอคิดเหมือนกันหรือเปล่า เธอคงไม่สนใจหรอก ตอนนี้เธอน่าจะ move on ไปแล้ว ตลกดี มีเรื่องเธอต้องเป็นห่วง ก็ผ่านไปได้ มีบางอย่างที่อยากจะถามเธอ Listen
ในตอนที่เธอเดินอยู่คนเดียวเธอคิดถึงฉันหรือเปล่า ในตอนที่ไม่มีใครให้กอดเธอคิดถึงฉันหรือเปล่า ในตอนที่เธอกินข้าวคนเดียวเธอคิดถึงฉันหรือเปล่า ในตอนที่เธอมีเพลงดีๆเธออยากจะแชร์ให้ฉันหรือเปล่า เธอจะโกรธเกลียดฉัน เธอเป็นแบบนั้นหรือเปล่า หรือเธอแค่อยากให้ฉันหายไปจากกันหรือเปล่า หรือเธอแค่อยากบอกฉันให้ลืมเธอไปหรือเปล่า แค่อยากจะรู้บางสิ่งว่าเธออยากทิ้งหรือเปล่า เธออยากจะทำให้ฉันได้รู้จักเธอหรือเปล่า เธออยากจะรั้งฉันไว้เหมือนที่ฉันทำหรือเปล่า ในวันที่เราบอกลา เธอคิดถึงฉันหรือเปล่า ตอนที่ฉันเดินออกมา เธออยากจะกอดหรือเปล่า เรื่องทั้งหมดที่ผ่านมันมาเธอจำมันได้หรือเปล่า หรือเธอก็อยากจะลืมเหมือนฉันอยากลืมหรือเปล่า เมื่อรูปที่เราเคยถ่าย เธออยากจะทิ้งหรือเปล่า ในวันที่เราโตไป เธออยากจะกลับมาเปล่า แค่อยากจะรู้บางสิ่ง เธอรักฉันจริงหรือเปล่า แค่อยากจะรู้บางอย่างว่าเธอยังรักฉันเปล่า ในตอนที่เรากอดกัน เธอจำมันได้หรือเปล่า ฉันก็ยังคิดถึงเธอไม่รู้เธอคิดหรือเปล่า แค่อยากจะรู้บางสิ่ง เธอรักฉันจริงหรือเปล่า แค่อยากจะรู้บางอย่างว่าเธอยังรักฉันเปล่า ในตอนที่เรากอดกัน เธอจำมันได้หรือเปล่า ฉันก็ยังคิดถึงเธอไม่รู้เธอคิดหรือเปล่า
I just wanna know something. I'm gonna be alright someday. Okay.
มันน่าจะจบจริงๆแล้วล่ะ